The Next Steps Podcast.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Next Step กับแบมภัทราพัฒน์ค่ะ คุณผู้ฟังเคยได้ยินประโยคนี้ไหมคะว่า Quitter never win and winners never quit คนที่ยอมแพ้ไม่มีวันชนะ และผู้ชนะไม่เคยยอมแพ้ ประโยคนี้เนี่ยถูกปลูกฝังอยู่ในหัวเรามาตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะ ทั้งในโรงเรียนในสนามกีฬาหรือว่าแม้กระทั่งในการทำงาน เราถูกสอนให้เชื่อว่าความอดทนเนี่ยมันคือคุณธรรมสูงสุด และการที่เราเดินออกมาเนี่ยมันก็คือความล้มเหลว แต่ว่าในโลกของความเป็นจริงเนี่ยมันเป็นแบบนั้นเสมอไปจริงหรอคะ ถ้าเรากำลังวิ่งอยู่บนลู่วิ่งที่ไม่ได้พาเราไปไหนเลย หรือเรากำลังปีนบันไดที่พาดอยู่บนกำแพงที่ผิดฝั่ง การที่เราจะกัดฟันปีนต่อไปคือความพยายาม หรือมันคือการที่เราเสียเวลาชีวิตกันแน่ วันนี้แบมก็เลยอยากชวนทุกคนมาคุยกันในหัวข้อที่หลายคนเนี่ยก็อาจจะกำลังเผชิญอยู่แต่ก็ไม่กล้าที่จะพูดออกมา นั่นก็คือเรื่องของการลาออกค่ะ ไม่ใช่แค่การลาออกจากงานนะคะ แต่ก็รวมถึงการลาออกจากความสัมพันธ์แย่ๆ หรือสิ่งแวดล้อมที่กัดกินตัวตนของเรา ทำไมเราถึงยอมทนทั้งที่รู้ว่ามันไม่ใช่ และเราจะรวบรวมความกล้าเพื่อจะก้าวออกมาอย่างสง่างามได้ยังไง มาหาคำตอบพร้อมกันใน episode นี้ค่ะ แบมเชื่อว่าหลายท่านที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้เนี่ย อาจจะกำลังตื่นเช้ามาด้วยความรู้สึกหน่วงๆ มันไม่ใช่แค่อาการขี้เกียจ แต่ว่ามันคือความรู้สึกที่รู้สึกว่าเราหมดใจกับสิ่งนั้น คำถามก็คือถ้ามันแย่ขนาดนั้น ทำไมเราถึงยังอยู่ที่เดิมล่ะ เชื่อว่าเหตุผลแรกๆของหลายๆคน แล้วก็เป็นเหตุผลที่ค่อนข้างคลาสสิกเลยก็คือสิ่งที่เรียกว่า Social Norm หรือว่าเป็นบรรทัดฐานของสังคมค่ะ เราเห็นเพื่อนรุ่นเดียวกันยังทำงานที่เดิมมา 5 ปี 10 ปี เราเห็นคนอื่นบ่นเรื่องงานแทบตาย แต่เขาก็ยังทนทำอยู่ เราเลยเผลอสรุปเอาเองว่าความทุกข์เนี่ยคือเรื่องปกติของการทำงาน หรือว่าใครๆเขาก็ทนกัน ถ้าเราทนไม่ได้ก็แปลว่าเราอ่อนแอ ความน่ากลัวก็คือการที่เราเริ่มเอาความอดทนเนี่ยมาเป็นตัวชี้วัดคุณค่าของตัวเราเองค่ะ ยิ่งทนได้มากแปลว่าเราเก่ง แต่เราลืมถามตัวเองไปว่าเรากำลังอดทนเพื่ออะไร เพื่อการเติบโตหรือเพียงแค่เราเพื่อต้องการที่จะรักษาสภาพเดิมเอาไว้ เพราะว่าลึกๆแล้วเนี่ยเรากลัวการเปลี่ยนแปลง อีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญมากคือความกลัวเลยค่ะ ไม่ใช่แค่กลัวไม่มีเงิน แต่มันคือ fear of the unknown หรือความกลัวที่สิ่งที่เรามองไม่เห็น พื้นที่ตรงนี้ที่เรายืนอยู่ถึงว่ามันจะร้อน ถึงมันจะอึดอัด แต่อย่างน้อยเราก็รู้จักมันดี เรารู้ว่าจะโดนเจ้านายตำหนิเรื่องอะไร เรารู้จังหวะของงาน แต่พื้นที่ข้างนอกนั่น ถึงแม้เราจะหวังว่ามันจะดีกว่า แต่สมองของเราก็ถูกโปรแกรมมาให้ระวังไว้ก่อนแล้วค่ะว่า แล้วถ้ามันแย่กว่านี้ล่ะ เพราะเหตุผลนี้นี่แหละค่ะ เราเลยยอมแลกสุขภาพจิต แลกเวลาที่มีค่า และที่สำคัญที่สุดคือ ยอมแลกโอกาสในการที่จะค้นหาศักยภาพที่แท้จริงของตัวเอง เพียงเพื่อแลกกับความรู้สึกที่เรารู้สึกว่าปลอดภัยปลอมๆที่เราคุ้นเคยอยู่นี่แหละค่ะ ทีนี้ลองมามองในมุมของจิตวิทยาแล้วก็เศรษฐศาสตร์กันบ้างนะคะ ว่าทำไมการตัดสินใจลาออกเนี่ยมันถึงเป็นเรื่องยากมหาศาล ทั้งที่ตรรกะของเรามันบอกว่าเราควรจะไปตั้งนานแล้ว คำแรกที่แบมอยากชวนให้รู้จักเลยก็คือ Sunk Cost Fallacy หรือว่าต้นทุนจมค่ะ อธิบายง่ายๆเลยก็คือเรามักจะเสียดายสิ่งที่ลงทุนไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเวลา ความพยายาม หรือว่าความรู้สึก เช่นเราทำมาตั้ง 3 ปีแล้ว จะออกตอนนี้ก็เสียดายเวลา หรือว่าอุตส่าห์เรียนรู้งานนี้มาจนเก่งแล้ว จะไปเริ่มนับหนึ่งใหม่หรอ แต่ในทางเศรษฐศาสตร์เนี่ย สิ่งที่เสียไปแล้วมันเอาคืนมาไม่ได้ค่ะ ไม่ว่าคุณจะทนทำต่อไหม เวลา 3 ปีนั้นมันก็ผ่านไปแล้วอยู่ดี การตัดสินใจที่ดีเนี่ยมันก็ควรดูที่ marginal benefit หรือว่าประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตต่างหากล่ะค่ะ ถ้าอยู่ต่อแล้วกราฟชีวิตมันดิ่งลง การตัดจบตอนนี้มันก็คือการ stop loss หรือว่าการหยุดขาดทุนที่ดีที่สุดนี่แหละค่ะ หรืออีกคำหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ opportunity cost หรือว่าค่าเสียโอกาสค่ะ ทุกวันนี้ที่เราตื่นไปทำงานที่เราไม่ชอบ เรากำลังจ่ายค่าที่แพงมากอยู่นะคะ นั่นก็คือเรากำลังจ่ายด้วยโอกาสที่เราจะได้ไปทำงานที่เรารัก โอกาสที่เราจะได้เจอสังคมใหม่ๆ หรือแม้แต่โอกาสที่จะได้มีความสุขง่ายๆในเช้าวันจันทร์ และในอีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจเลยก็คือเรื่องของ self worth หรือคุณค่าในตัวเอง การอยู่ในที่ที่เขาไม่เห็นค่าหรือว่าในที่ที่ทักษะของเราเนี่ยไม่ได้ถูกใช้งานนานวันเข้ามันก็จะกัดกินความมั่นใจของเราเอง เราจะเริ่มสงสัยว่าหรือจริงๆแล้วเราไม่เก่ง หรือว่าจริงๆแล้วเราไปไหนไม่รอด ซึ่งความคิดเหล่านี้นี่แหละค่ะที่มันอันตรายกว่าตัวเนื้องานที่หนักหนาสาหัสเสียอีก ดังนั้นการลาออกในบริบทนี้เนี่ยมันไม่ใช่การหนีปัญหาค่ะ แต่มันคือการที่เราถอยเพื่อมาตั้งหลัก แล้วก็เลือกสนามรบใหม่ที่เรามีโอกาสชนะ แล้วก็มีความสุขมากกว่าเดิม ถ้าฟังมาถึงตรงนี้แล้วคุณเริ่มรู้สึกว่าโอเค ถึงเวลาแล้วแต่ยังไม่รู้จะเริ่มยังไง แบมมีคำแนะนำมาฝากค่ะ เป็น 4 ขั้นตอนของการลาออกอย่างมืออาชีพค่ะ ขั้นตอนแรกก็คือเตรียมเสบียงให้พร้อม คือเรื่องปากท้องเนี่ยก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ ความกล้าหาญต้องมาพร้อมความรอบคอบ ก่อนที่เราจะยื่นซองขาวเนี่ยถามตัวเองก่อนว่าเรามีเงินสำรองฉุกเฉินพอที่จะอยู่ได้โดยไม่มีรายได้เลย อย่างน้อย 3-6 เดือนไหม ถ้ายังเนี่ยเป้าหมายแรกของคุณไม่ใช่การลาออกพรุ่งนี้ค่ะ แต่คือการรีบเก็บเงินก้อนนี้ให้ได้เร็วที่สุด เงินก้อนนี้คืออิสรภาพที่จะทำให้คุณเลือกงานใหม่ได้โดยไม่ต้องรีบร้อนคว้าอะไรก็ได้ ขั้นตอนที่2นะคะ คือกำหนดสเปคงานใหม่ให้ชัดเจน ก็คืออย่าหนีเสือป่าจระเข้ค่ะ หลายคนเนี่ยรีบลาออกเพราะแค่อยากหนีที่เก่า แล้วไปคว้างานใหม่ที่คล้ายกับที่เดิม ปัญหามันก็วนลูปอะค่ะ ลองนั่งลงแล้วก็เขียนออกมาเลยค่ะว่าอะไรคือสิ่งที่เรารับไม่ได้แล้ว อะไรคือสิ่งที่เราต้องการจริงๆในที่ใหม่ วัฒนธรรมองค์กรแบบไหนที่เราจะเติบโตได้ดีที่สุด การรู้เป้าหมายที่ชัดเจนเนี่ยมันจะช่วยให้เราคัดกรองโอกาสได้แม่นยำมากยิ่งขึ้นค่ะ ขั้นตอนที่3นะคะ ก็คือการที่เราต้องสร้างสะพานก่อนที่จะข้ามค่ะ ในยุคนี้เนี่ยการหางานไม่ได้มีแค่การส่งเรซูเม่ในเว็บนะคะ ลองเริ่มคุยกับคนในแวดวงอื่นๆ หรือว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยลองเริ่มทำโปรเจกต์เล็กๆ หรือว่ารับงานฟรีแลนซ์ในวันหยุดดู เพื่อเป็นการ test drive ว่าเราชอบสิ่งนั้นจริงไหม แล้วก็เป็นการสร้าง connection ไปในตัวค่ะ การมีแผน B ที่เริ่มเป็นรูปเป็นร่างเนี่ยจะช่วยลดความกลัวในการปล่อยมือจากแผน A ได้มากมหาศาลเลยล่ะค่ะ และขั้นตอนที่ 4 นะคะ ขั้นตอนสุดท้ายคือการจากกันด้วยดีค่ะ วงการทำงานเนี่ยมันมักจะกลมกว่าที่คิดนะคะ ไม่ว่าเราจะไม่ชอบที่นี่มากแค่ไหน แต่ในวันสุดท้าย จงทำตัวให้เป็นมืออาชีพที่สุด เคลียร์งานให้เรียบร้อย ส่งมอบงานให้ครบถ้วน ขอบคุณทุกโอกาสที่เคยได้รับถึงแม้มันจะน้อยนิดก็ตาม เพราะว่าชื่อเสียงของเราเนี่ยคือสินทรัพย์ที่จะติดตัวเราไปตลอดค่ะ อย่าให้ใครมาว่าไล่หลังได้ว่าเราทิ้งงาน คุณผู้ฟังคะ ชีวิตของคนเราเนี่ยมันสั้นเกินกว่าจะตื่นมาด้วยความทุกข์ที่ติดต่อกันเป็นปีๆนะคะ การตัดสินใจลาออกอาจจะเป็นหนึ่งในการตัดสินใจที่น่ากลัวที่สุด แต่มันก็อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดเหมือนกัน อย่าให้เสียงของคนอื่นดังกว่าเสียงหัวใจของคุณเอง แล้วก็อย่าให้คำว่าความมั่นคงมาขังเราไว้ จนเราลืมคำว่าความก้าวหน้า การก้าวออกมาเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าคุณล้มเหลวนะคะ แต่มันแปลว่าคุณเคารพตัวเองมากพอที่จะไม่ยอมอยู่ในที่ที่มันไม่ใช่ และคุณเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเองมากพอ ว่าคุณจะเติบโตไปได้ดีกว่านี้ ในที่ที่เหมาะสมกับคุณมากกว่านี้เช่นกันค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกการตัดสินใจแล้วก็ทุกการเปลี่ยนแปลงนะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ขอให้คุณกล้าที่จะก้าว The Next Step ไปด้วยกัน สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ